สวัสดีค่ะผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านผสมคำสระอากัน ระหว่างที่ครูอ่านเด็กๆหัดอ่านตามครูด้วยนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กออากา ตออาตา ดออาดา ออาอา ขออาขา หออาหา ผออาผา ถออาถา ยออายา มออามา งออางา นออานา รออารา ทออาทา พออาพา
ยอยักษ์สระอา ยออายา อยู่ไหนเอ่ย มอม้าสระอา มออามา อยู่ไหนเอ่ย ขอไข่สระอา ขออาขา อยู่ไหนเอ่ย